สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะคะวันนี้มาเริ่ม <laughs> อันนี้หยิบทิชชู่มาทำไม <laughs> อันนี้หยิบทิชชู่มาทำไมมาเริ่มนะคะโปรแกรมจิตนะคะ สร้างชีวิตเปลี่ยนชีวิตเป็นคนใหม่กับครูสิตาด้วยคำสอนของครูสิตาไปกับครูไมมิ้นวันนี้เริ่ม day แรกนะคะจะตื่นเต้นนิดหน่อยลืมโน่นนี่นั่นนี่นั่นไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวนะคะขออนุญาตแชร์ก่อนใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะแบ่งปันออกไปนะคะใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตปีที่แล้วนะคะครูมิ้นได้ เรียนมหากาพย์21 วันของแม่ครูสิตาและไลฟ์หน้าเพจนี้และก็เอาไปลงใน YouTube ไว้นะคะมีคนเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะมากนะคะและครูมิ้นก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ด้วยผลที่แบบว่าเรายังไปติดกับดักลบเจอเรื่องราวลบๆเราเอานำมาคิดมันก็เลยทำให้เราชีวิตสะดุดบ้างอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ด้วย อะไรดีๆนะคะ ด้วยเดทแรกก็คือเลือกเส้นทางที่เดินเนาะเลือกทางที่เดินอย่าเพิ่งพูดเยอะอย่าเพิ่งพูดเยอะขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อน ขอแชร์ไปก่อนนะคะ <laughs> แชร์ให้คุณแม่ แชร์เสร็จเดี๋ยวครูมิ้นก็จะเปิดเพลงให้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะ <laughs> กอบแล้วทำมันวางไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะคะลูกค้าอย่าเป็นอะไรนะลูกโทรศัพท์ อ๋อเขาชอบรุนแรงเหรอเขาชอบรุนแรงเหรอ iPhone เนี่ย อ่ะ ครูแองเจิลนะจ๊ะขอ แชร์หน้าเพจหนึ่งครั้งหน้า พูดผิดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหนึ่งครั้งแล้วก็จะแชร์ไปในกลุ่มหนึ่งครั้งนะคะใครที่อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆก็แชร์ไปอ๋อ เน็ตมันหมุนมันแชร์ไม่ได้ <laughs> ภาพชัดไหมคะเสียงชัดไหมพอดีจะแชร์แล้วมันแชร์ไม่ไป แชร์ไม่ได้ค่ะแชร์ไปหน้าเฟซยังไงเดี๋ยวนะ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  ดูก่อนว่ามันแชร์ได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ morning ค่ะ morning จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะหมอแม่แองเจิลนะคะเดี๋ยว แสดงว่ามันแชร์ยังไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรเนาะหนูยังไม่แชร์ก็ได้ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตชงกาแฟก่อนนะคะเติมพลังก่อนเนาะคนสวยต้องเติมพลังนะคะ <laughs> ดูวิวไว้ก่อน <laughs> วันนี้ลืมเอาน้ำร้อนมา ทำอะไรก็ดีไปหมด เนาะทำอะไรก็ดีดีชีวิตดีดี ไม่ขายนะคะ ผลิตไม่ทัน โอ้ยโอ้ยโชคดี อันนี้นะคะเติมพลังด้วย SM สมส่วนก่อนนะคะตัวบล็อก burn ไขมัน ก็ไม่รู้สินะน้ำหนักหายไปจาก 51 เหลือ 47 ภายใน ไม่ถึง 10 วัน ให้รวยเงินก็ให้รวยง่าย <laughs> ชัดเจนเต็มหูเลยคุณแม่แชร์ให้ขอบคุณมากค่ะยิ่งแชร์ยิ่งรวยยิ่งแบ่งปันขอบคุณนะคะอภิธนันทาการจากคุณแม่แองเจิลนะคะสนับสนุนโดย TSW สายเปย์คือ มอมแองเจิลจากสวิตเซอร์แลนด์ อยากสวยอยากรวยก็เข้ามาค่ะ ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวาง ให้ทุกคนหอมกลิ่นกาแฟไปด้วยกันค่ะแก้ง่วงเหงาหาวนอนนะคะ ระหว่างวันเราก็ดื่มได้แต่ดื่มช่วงเย็นเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวไม่นอน เคยไปดื่มตอนไหนนะช่วง5 โมงอะนอนไม่หลับ
แล้วเมื่อไรจะมีให้
มันยังร้อนอยู่ กาแฟร้อนอยู่ขอเต้นค่ะเบิกบานก่อนค่ะ วันนี้ day ที่1นะคะกับการโปรแกรมพิเศษเปลี่ยนชีวิตใหม่ไปกับครูสิตานะคะคำสอนของแม่ครูสิตาครูมิ้นจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันรับรองจบ21วัน ของขวัญมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเสมอค่ะ
ขอให้รวยด้วยเงิน
ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา ช่องแห่งความเชื่อ เชื่อว่าง่ายก็ง่ายเชื่อว่ายากก็ยากแล้วแต่
ให้ตัว
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างขนลุกเด้อ ขนคิงลุก ขนคิงคืออีหยังขนคิงคืออะไรขนลุกสู้ค่ะ ไฟ มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา อากาศร้อนนะคะเหงื่อตกแต่ทำไมขนลุกทุกคนน่าจะรู้ว่าเกิดอะไร คนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขาได้หนึ่งตื่นเต้นมากๆเลยหนึ่งตื่นเต้นมากๆแล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ให้ก่อนจึงได้รับค่ะเพราะครูมิ้นรู้ว่าทุกๆครั้งที่เราให้อะไรออกไปกับ คนอื่นนะคะเราจะได้สิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนเย้ ไปค่ะไปค่ะครูมิ้นต้องขอปิดเพลงนะคะแล้วครูมิ้นจะขอดูว่า แชร์ได้ยังแชร์ได้ยัง สวัสดีนะคะสวิตเซอร์แลนด์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ โอ้โห อยู่ไหนคะเนี่ย ใครเข้ามาชมไลฟ์นี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดีนะคะมาไม่ทันก็ย้อนได้ที่เพจมหัศจรรย์แห่งชีวิตหรือไปตามย้อนที่ช่อง YouTube นะคะครูมิ้นมหัศจรรย์แห่งชีวิตเหมือนกันค่ะนะคะครูมิ้นทำมาเพื่อแบ่งปันให้กับทุกคนใครที่ฟังรู้เรื่องใครที่ตรงจริตใครที่ฟังแล้วมันพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็ฟังค่ะไม่เสียหายใช้ เสียสละเวลาสักน้อยนิดของคุณเพื่อมาเรียนรู้รับอะไรใหม่ๆสิ่งดีๆนะคะไปปฏิบัติไปเปลี่ยนชีวิตกันนะคะทุกคนวันนี้เส้นทางที่เลือกเดินมัน เอาเป็นว่า มันไม่รู้จะแชร์ไปไหนเนาะพูดไปด้วยแชร์ไปด้วย 20 แชร์เบาๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใครขึ้นเสมอสินเสมอเราก็จะได้เจอกันนะคะทุกคนใครมาย้อนหลังก็ขอให้โชคดีนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนที่กลับมาฟังย้อนหลังแล้วก็ฟังเข้าใจแล้วเขารู้เรื่องเขาไปทำตามเขาเปลี่ยนทุกคนค่ะทำและเชื่อแล้วฟังฟังเรียนรู้แล้วเชื่อถ้าไม่เชื่อคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้คุณเคยไหมคะเวลาเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาไปดูลักยมเวลาไป เช่าบูชาสาริกาเช่าพระในวัดนู่นที่นั่นมาบูชาคุณยังเชื่อเลยว่าท่านจะดูแลรักษาปกป้องคุ้มครองเราก็เหมือนกันเวลาที่เราเชื่อสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะให้ คุณกับเรานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปด่าทอไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์โทษโน่นนี่นั่นว่าไม่ช่วยเหลือเรา โทษมหันเหมือนกันค่ะทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับปากของเราจิตใจของเราอารมณ์ของเรานะคะเป็นตัวกำหนดอนาคตเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยนะคะไม่มีโรงเรียนไหนสอนว่า เธอต้องอารมณ์ดีนะ อารมณ์ดีเบิกบานหัวเราะนะเพราะที่โรงเรียนจะชอบบอกว่าเธออย่าทำเล่นสิทำเล่นๆมันจะสำเร็จได้ไงไม่เป็นครูไม่เป็นเจ้าเป็นนายคนอื่นจะเคารพนับถือไหมเขาก็เลยต้องแบบว่าแข่งแย่งกันอิจฉากันโมโหให้กันแล้วต้องแบบว่ากูต้องเด่นกูต้องได้มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าอ๋อ เคล็ดลับดีๆอยู่แค่นี้เองแค่อารมณ์ดี แค่เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองนะคะสนุกสนานร่าเริงเบิกบานงานมันก็สำเร็จได้ง่ายๆมันอยู่ที่เรานะคะไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเป็นเจ้าของบริษัทเป็นครูใหญ่เป็นผอ.ต้องโหดเหี้ยมเพราะว่า หน้าตาอะไรอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่นะคะ บางทีทุกอย่างมันไม่เสมอไปค่ะจริงจังก็คือจริงจังในหน้าที่การงานแต่เวลาเล่นเวลาคุยอะไรอย่างเงี้ย เฮฮาปาร์ตี้ค่ะ อย่าเครียดอมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยอมเสนียดจันไรชีวิตก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจริงไหม นี่ยังไม่เริ่มนะคะอันนี้ยังไม่เริ่มนะ <laughs> เกินนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะชีวิตคนเราเราสามารถเลือกเองได้ลิขิตเองได้จะไปทางไหนจะขึ้นเหนือล่องใต้จะเดินตรงไปจะถอยหลังจะไปไหนก็ได้แล้วแต่เราอยากเลือกนรกเว หรือจะเลือกสวรรค์เวเนาะอยากไปสวรรค์ตอนนี้สวรรค์ก็วาร์ปไปได้ ง่ายๆเหมือนกันกับนรกนั่นแหละอยู่ที่ใจเราว่าอยากจะไปทางไหนเนาะอยากมีความสุขอยากเจอสิ่งที่ดีๆอยากทำอะไรสำเร็จง่ายๆเราก็ต้องอารมณ์ดีรักและสนุกทุกครั้งในระหว่างทางที่ทำไม่มีมหาเศรษฐีคนใดนะที่ทำงานที่ไม่รักและเขาสำเร็จและเขารวยนะคะเพราะส่วนมากเขาจะทำในสิ่งที่เขารัก รักในหน้าที่การงานรักในผลลัพธ์ที่เราจะได้นะคะและก็ขอบคุณมีความสุขชื่นชมตัวเองอะ เนาะมันบางเมื่อก่อนเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแหมชอบยกยอตัวเองอ่ะโน่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็เลยเป็นแบบว่าโอ๊ยไม่กล้ายกย่องชมเชยตัวเองเดี๋ยวจะหาว่า หมาขี้ก็ยกหางให้ตัวเองอะไรแบบนี้นะเปรียบเทียบแบบง่ายๆเคยเจอบ่อยเคยเจอคนบ่อยสมัยโบราณหรือตอนเด็กๆคนชอบพูดแหมใช่สิชมตัวเองหมาขี้ก็ยกหางเองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะพอมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะการที่เรายกย่องชมเชียร์ตัวเองมันทำให้จิตใต้สำนึกของเรามีพลังและอยากทำมันต่อไปไปดูหมาสิเวลาคุณเลี้ยงหมาคุณยื่นคุณให้มันไปวิ่งคาบไปโน่นไอ้นี่มาแล้วคุณให้รางวัลมันมันดีใจไหมมันดีใจกระดิ่งหางดิ๊กดิ๊กมีความสุขรักเราเห็นไหม เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกของเราเขาก็มีตัวตนนะคะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตาสีตาสาตาหมาตาไก่นะคะ 90% จะไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่ช่องนี้เป็นช่องแห่งความเชื่อช่องแห่งความมหัศจรรย์ใครอยากมีชีวิตที่มหัศจรรย์ก็เข้ามาฟังค่ะและก็นำไปปฏิบัตินะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะมันคือการที่ ครูมิ้นได้เรียนรู้มาจากครูสิตาและก็ครูหลายๆท่านที่สอนกฎแรงดึงดูดมาจากคำพูดคำสอนของคนระดับโลกค่ะ ถ้าเราเป็นแค่คนธรรมดาเราจะไม่เชื่อเขาหน่อยเหรอคนระดับโลกนะ เขาพูดเขาสอนเขาเอาความสำเร็จของเขามาบอกนะถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่เราก็ต้องเชื่อฟังคนสำเร็จค่ะ ไม่ใช่เอาเวลาไปฟังคนที่เขาล้มเหลวโอ๊ยขายของไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีโควิดมาโน่นนี่นั่น ผัวเมียทะเลาะกันเลิกกันไปอยู่ใต้เตียงดาราไปดูหนังละครน้ำเน่าทุกโศกโรคภัยร้องไห้เกาหลีร้องไห้ตาปูดตาบวมเสียเวลาไปกี่ชั่วโมงครูมิ้นเคยค่ะไม่ใช่ไม่เคยเคยแบบว่าไปเช่าวิดีโอเป็นแผ่นอะมาดูอะไม่ได้นอนเลยแล้วไปทำงานเป็นไงตาปูดตาบวมร้องไห้ทำงานก็ไม่ได้เต็มที่เจ้านายก็บ่นเจ้านายก็ว่าแล้วเราทำอะไรได้เราผิดจริงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจงานเราไม่มี อะไรนะ เพราะว่าเราง่วงเหงาหานอนเราไม่เต็มที่กับงานเขาเขาก็ต้องด่าจริงไหมผิดที่ใครก็เราเองไงเมื่อก่อนแต่ตอนนี้อ๋อ มันเสียเวลาเนาะเวลาที่เราไปฟังเรื่องราวลบๆเวลาที่เราไปดูข่าวแย่ๆมันทำให้เราหดหู่ไปดูอุบัติเหตุเราก็ ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเนาะตอบเองค่ะอมได้แต่อย่ากลืนนะ อมเสนียดจันไหล เนาะถ้าเราสามารถ สลัดความทุกข์สลัดทุกอย่างออกไปได้นะคะมันจะทำให้เรานะคะสร้างสุขเองได้สุขมาสุขไปสร้างสุขใหม่ได้ด้วยตัวเรานี่แหละค่ะไม่ต้องรอให้ใครมาเติมความทุกข์ <laughs> ไม่ต้องเติมความสุขไม่ต้องรอให้ใครมาแย่งความสุขพื้นที่ความสุขในหัวใจเรานะคะบางทีมีคนมาด่าเราโอ๊ยไม่สวยหรอกแล้วบอกตัวเองว่าสวยทำไมอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นไงเจ็บค่ะเจ็บโมโหจะด่าเขาทำไม เฉยๆค่ะเรารู้ว่าเราสวยเรารู้ว่าเรามีน้ำใจสวยจากข้างในมันจะเป็นออร่าออกมาสู่ข้างนอกค่ะบางทีคุณลองมองดีๆนะคะคนที่เขาหน้าตาธรรมดาธรรมดาไม่ได้สวยเลยแต่เขายิ้ม แย้มเขามีความสุขอ่ะเขาเป็นคนที่อบอุ่นน่ารักใจดี เรามองดีๆเขาสวยนะคะคนเขาสวยจากข้างใน มนุษย์ทุกคนนะคะมีความสวยในตัวเองแล้วแต่ฉบับของใครอยู่ที่ใครจะมองจริงไหม ถ้าคนขี้อิจฉามันก็จะมองอะไรไม่เห็นหรอกค่ะมันเหมือนมีอะไรมากั้นตาไว้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ นะ เริ่มต้นแบบนี้สมมุติว่า เปรียบเราเปรียบเสมือนน้ำใสๆเนาะเราเกิดขึ้นมาแวะแวะยังไม่ได้เจออะไรเลยยังไม่เจอมลพิษมลภาวะอะไรเลยแต่ระหว่างที่เราเติบโตขึ้นมาเราจะเจอคนมาพูดมาบอกมาสอนหรือมาด่ามานินทาเราก็จะเจอน้ำเสียน้ำดำแล้วเราก็เครียดเราก็ไม่มีความสุขเจอคนมาหักหลังเจอคนมาโทษเราน่นนั่นเราเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะเริ่มวันแรกนะคะให้ขอโทษตัวเองก่อน ขอโทษตัวเองในทุกทุกเรื่องทุกๆอย่างที่เราทำให้เขาเจ็บปวดสมมุตินะ ฉันขอโทษเธอนะที่อนุญาตให้ผู้ชายคนนี้มาทำร้ายเธอมาทำให้เธอร้องไห้มาทำให้เธออกหักมาทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจ ฉันขอโทษเธอนะที่ฉันอนุญาตให้ผู้หญิงคนนี้เพื่อนคนนี้ มาทำให้เธอนะต้องผิดหวังเสียใจหรือเสียเวลาชีวิต ไปกับเรื่องแบบนี้ ขอโทษเธอนะที่ฉันขอโทษกระเพาะอาหารตัวเองที่ฉันทานข้าวไม่ตรงเวลาทำให้เธอปวดแสบ ท้องเป็นโรคกระเพาะขึ้นมา ขอโทษขานะขอโทษเท้าของฉันนะที่ฉันใส่รองเท้าไม่ดีพาเธอเดินไปที่ไกลๆและเธอปวด ขอโทษก่อนค่ะขอโทษสายตาของฉันนะดวงตาสองข้างที่ไปมองเรื่องราวไม่ดีแล้วดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา หรือไม่ก็ขอโทษที่ใช้สายตาเยอะเกินไปจนแสบตาเหลือเกินฉันเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือเกินเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอให้ดีก็ขอโทษไปขอโทษตัวเองค่ะมีใครสอนไหมมีเคยบอกไหมนอกจาก ครูกฎจักรวาลเขาจะสอนนะคะครูสิตาเขาจะสอนจะบอกพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกนะคะรู้สึกว่าเราขอโทษจริงๆนะขอโทษตัวเองเนี่ยขอโทษตัวเราเองเนี่ยขอโทษด้วยใจบริสุทธิ์ทุกอย่างในตัวคุณบกพร่องตรงไหนรู้สึกเจ็บปวดตรงไหนให้ขอโทษขอโทษหัวใจนะอะไรก็ว่าไปนะคะขอโทษเสร็จแล้ว ต่อไปคืออะไรคะต้องขอบคุณค่ะ ขอโทษเสร็จแล้วนะคะร่างกายเรายอมรับแล้วได้ยินแล้วว่าคุณขอโทษเวลาที่คุณขอโทษใครเขาฟังไหม คนเขาก็ต้องฟังค่ะขอโทษด้วยความรู้สึกจริงๆด้วยหน้าตาอ้อนวอนน่าสงสารอย่างเงี้ย ขอโทษไป ขอโทษเสร็จแล้วก็ขอบคุณนะ ขอบคุณร่างกายฉันนะที่อยู่กับฉันมาตลอดขอบคุณเธอนะที่ไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลยถ้าอยากรู้คุณลองไปมองหน้ากระจกพูดที่หน้ากระจกนะคะคุณจะรู้สึกสัมผัสได้ขอโทษขอบคุณบอกรักเขาจนคุณสั่นสะเทือนคุณซาบซึ้งถ้าคุณร้องไห้ออกมานั่นแหละค่ะคือคุณปลดล็อกเรียบร้อยปลดล็อกข้อนี้นะคะขนลุกนะทุกคนรู้ไหมตอนนี้ร้อนนะเหงื่อออกนะแต่ทำไมขนลุก เพราะเรามาแบ่งปันสิ่งดีๆอยากให้ทุกคนเปลี่ยนชีวิตนะคะเทคนิคนี้ความรู้นี้สอนฟรีๆทำก็ไม่เสียหายไม่ทำก็ไม่เป็นไรถ้าไม่อยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ ขอโทษเสร็จขอบคุณขอบคุณบอกรักขอบคุณแขนและขาของฉันนะที่แข็งแรงทรงพลังทำงานเพื่อฉันตลอดมาและตลอดไปอะไรเงี้ยขอบคุณใบหน้าของฉันนะที่ขาวใสเด็กเด้งลงทุกวันออร่ามหาเศรษฐีจับก็ว่าไปอะไรก็ได้ที่คุณ นึกได้ขอบคุณด้วยใจขอบคุณให้เกิน17อย่างนะคะขอบคุณให้เกิน17อย่างต่อเนื่องด้วยความซาบซึ้งปิติสุขนะถ้าสมมุติว่าคุณขอบคุณปากวาจาประกาศสิทธิ์ของฉันนะปากคำปากคูณเพิ่มพูนทรัพย์ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรนำพาชีวิตฉันให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา เราพูดไปขอบคุณรอยยิ้มของฉันนะที่สร้างความสุขให้ฉันสร้างความสุขให้กับผู้คนตราตรึงใจให้กับผู้คนทั่วโลก พูดไปเลยค่ะพูดอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกและสัมผัสถึงมันได้และนะคะเติมพลังใหม่ๆลงไปหลังจากขอบคุณครบ17อย่างหรือเกิน17อย่างแล้วเนาะเติมพลังใหม่ของฉันนะใส่เข้าไปในตัวเองเลยฉันมันโคตรยอดเยี่ยมเลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะฉันเป็นคนสำเร็จทุกพื้นที่ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองตลอดเวลาฉันรักเงินเงินโคตรรักฉันมากเติมเข้าไปเติมเข้าไปอะไรที่มันมีแรงอะไรที่มันทำให้เรามีพลังสร้างพลังเราทำเองนะคะใครจะหาว่าบ้าก็ช่างเราทำคนเดียวที่บ้านเราสร้างพลังปลุกอารมณ์ให้กับตัวเองชาร์จแบตให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาชาร์จให้กับเราจริงไหมไม่ต้องร้องขอให้ใครเฮ้ยเติมพลังให้กูหน่อยกูหมดพลังแล้ววันนี้กูร้องไห้กูอยากกอดใครเหลือเกินอะไรประมาณนี้ไม่ค่ะคุณสร้างพลังให้ตัวเองมึงโคตรเก่งเอาที่คุณสบายใจนะเอาที่คุณคุยกับตัวคุณแล้วคุณรู้สึกว่า <coughs> มีพลังเนี้ยจะพูดกูพูดฉันพูดอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะแบบโหยฉันโคตรยอดเยี่ยมฉันโคตรเก่งฉันเรียนรู้ง่ายฉันเรียนรู้ไวฉันพัฒนาได้ฉันสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรนะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย มีแต่คนรักฉันฉันเป็นสุดที่รักของจุดจักรวาลและเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลกอะไรก็ว่าไปใส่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 ลงไปจนคุณรู้สึกดีค่ะ จนคุณรู้สึกดีเฮ้ยมีพลังแล้ววันนี้ไปทำงานต่อด้วยงานที่รักดีกว่ามีความสุขเบิกบานแบบนี้ค่ะมันไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะ Day 1นะหวังว่าทุกคนจะลองเอาไปทำดูปรับดูนะคะและชีวิตคุณเปลี่ยนหรือไม่ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้พรุ่งนี้เจอกัน Day 2นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมิ้นฝากไว้แค่นี้นะขอบคุณค่ะรักๆทุกคนนะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันค่ะเย้เย้